ตัวแรกแหกมัน นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ตัวที่สอง โอ้ยตัวแม่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวที่สามพี่น้อง ตัวผู้ ตัวที่สี่พี่น้อง ตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวได้สี่ตัวแล้วพี่น้องเป็นผลงาน ลงทงลงหน้า ลงทงลงหน้าหาอยู่หากินพี่น้อง กับทีมงานเฮา ยายเหลียว ยายแต๋ว ยายค่ำ ทีมงานสายหาอยู่หากิน มาหอดค่ะ จ้ะ ยายค่ำกับขวดเชียร์เบิ่งซะก่อนมาสั่น เป็นตามี่เนาะ สิมาหา ขัวหอย อันนี้เขาเอิ่นว่า หวยคาเนาะ จ้ะ หวยคาเด้อพี่น้อง หวยคา หวยเก่าหวยแก่โบราณโบราณพุ่นละพี่น้อง น้ำกับบ่ทันบกตัวนี่ ทีมงานเฮากับทีมงานผู้เฒ่า ทีมงานสูงวัยใจเกินร้อยพี่น้อง โอ้เหลียวเห็นไกลๆพุ่นพี่น้องพุ่นทางทางลาดยาง อ่าเส้นทางเสลภูมิ โพนทองเสลภูมิคำมนสูงพี่น้อง ไกลๆพุ่น เห็นรถแลนอยู่พุ่น พี่น้อง อันป่ายางพุ่นสวนยางพุ่น อามองนี้เขาเอิ่นว่า ห้วยคา ห้วยคา ถ้ายามฝนนี่น้ำเต็มเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยามแล้งเนาะ นี่ก็เป็นเดือนมกราคม เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีสองพันข้อศสองพันยี่สิบหกพี่น้องคศสองพันยี่สิบหกจ้ะ เถียงหน้าหน่อยไปเจอกันนะพี่น้อง การลงหน้า วิถีชาวบ้านเฮาวิถีอีสานบ้านเฮา ยามแล้งจังสิก็หาอยู่หากิน อันนี้ต้นพุทรา ต้นหมากกระทัน กระทันพื้นบ้านเฮา เกิดเองตามธรรมชาติ โอ้ยพี่น้องก็ล่มคักแต่มื้อนี่ป๊าดยืนแทบสิบ่อยู่ อากาศดีดีพี่น้องลม โอ้ยมันโลนเบิดเลยจ้ะ อันนี้เป็นเถียงนาเขาเจ้าพี่น้อง ยามเขาเจ้ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเจ้าก็มาอยู่เถียง เถียงนาน้ำโพน โพนบักท่าน หาจังใดล่ะพี่น้อง นี่แห้งค่ะแต่ห้างทางเทิงที่เป็นแห้งโพดเนาะ ทางลุ่มเพิ่นเป็นจังใดบ่ ทางลุ่มเพิ่นน้ำบ่ทันได้บก อยู่นำจังใดล่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นลงพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็หนาวหนาว อุณหภูมิลดลง มื้อเช้า เพิ่นว่ามาขัวหอยซิ อืม กระปูมีบ่ พุ่นทีมงานเฮา เดี๋ยวนำทีมงานไปพี่น้อง แต่เก่ายายแต๋วเพิ่นมานมานเด้ ไปเบิ่งยายแต๋วกันนะเอาน้ำหอมจังสิเป็นไดยายเหลียวนี่ เออพี่น้ำหอมพี่แม่ มีอยู่ได้นี่ หาน้ำหอมคือยายแต๋วนี่ เฮาเฝ้าบ่ได้เด้เฮาต้องค่อยๆหาเนาะ ไปจักตัวแล้ว
เขาก็ได้ตัวนี้ได้
โอ้
นี่ตัวสอง
ได้ตัวหนึ่งแล้วกันนะพี่น้อง
ดินเหนียว
นี่บอกให้กล
เออ
โอ้นี่ ได้สองตัวเลย โอ้มีแต่ปูแม่อย่าเตียว
เออตัวใหญ่คนซับมันกันดองขวดลูกเพราะว่ามันสิเลิก
นี่แล้วพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวแม่อ่ะมันมันแล้ว
นี่ตัวสาม
โอ้มันก็มีหูอยู่เนาะ
นี่คือเปิดหา โอ้ยเหนียว
เอาคือได้ไว้เถอะ
มันบ่ใหญ่
ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้เนาะ
บ่บ่
อืม
นี่หูมัน
อืม เนี่ยมันต้องคอยหาไป
ค่อยปืด
กันเฮาสิย่างไปนั้นบ่ได้ได้ดีบ่ดีมันสิมีฮอดกบไงพุ่นเด้เนาะ
ตัวหูบ่ใหญ่
อืม โอ้บ่ใหญ่ก็ตัวน้อย โอ้ใหญ่ก็โอกาสสิมีกบพร้อม กบไงพร้อมเด้
หูนี่คือเป็นตะเลิกเด้ เดี๋ยวดินเลย
เฮ็ดเหนียวเนาะมันไก่น้องนี่ น้ำพันบกอยู่พี่น้องเอ้า ถุงผ้าผู้ใดนั่น
ใส่
นั่น
ของอีข้าม
พดคือหอยไปหั่น ข้ามเจ้าคือหอยถุงผ้าไป
เอา
บ่
ว่าหาเงินหนีก็เลยสิหูนี่เนาะ
เลิกบ่สั่นพี่น้อง เป็นแต่ใดบ่มันลุ้นน้ำกัน คันมันเลิกนี่แสดงว่ามันตัวใหญ่
อ๋อคันหูบ่ใหญ่
บ่
เอามีน้ำดิ ได้
มันใกล้น้ำแล้วนี่
บ่มีหยังจักตัวเลย
ฮะ
บ่มีหูอยู่
ไหน มันติหูมันคักๆมันสิบ่มีตัวมันสิไปอยู่ไส
นี่
อืม
ผู้คนที่เกียจไปเศร้าแถวๆนี้
ใส่โอ้ตัวใหญ่ตัวผู้กับตัวแม่ใส่กัน
แม่
มีแต่ตัวแม่ญาติแต๋วได้สามตัวแล้ว
สี่ตัว
สี่ตัวแล้ว เจ้าก็สิย่างเลาะอยู่วันนี้เนาะเจ้าโรบเจ้าโรบกล
หา
เอาเพิ่นเพิ่นนั่น เคลียร์หาได้ค่ำเออ
ที่หัว คนที่หู
หาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้มาสี่คนสิตามคนมาอีก สามเนาะ
แล้วว่ามันก็ยังสาม
ของมานี่สี่แล้วยัง สิน้ำคนมาอีกสาม ใส่น้ำไปไม่น้ำเนาะ ใส่ได้อีกแล้วตัวที่ห้าพี่น้อง
ตัวผู้
อืม
หาโต
ห้า
ปืดปืดจ้าปืด
งูบ่จะเกิดแถวนี่
ปืด
ลูกเฮ็ดหยังจักแนวก็ค่อย
ฮะ
อืม นี่เป็นแต่มีกบง่ายคืออย่างเหรอ
มันขนาดนี้หูบ่ นั่นมีได้หูมันนั่นจริงจริง
ว่าอยู่ในหลังมีคนว่าหลายหลายเด้อแม่ย่อง
ผู้ใดก็
โอ้ยโอ้บอกกับเขาจังนั้น
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นเห็นอยู่จังได้จังสิว่าหลายเนาะ
เพิ่นว่าเขาจะมากล
อืม เพราะท่านเห็นห้อนคนคนได้เหยียดเดียวแถวเนี่ย
คุณเหลือทางคุณเลย
อืม
ทางใต้บ่
เพื่อไต่ไต่เลยที่
เออ
ลายายแต๋วอยู่หมองเดียวนี่เพิ่นกุนได้ตั้ง สี่ห้าตัวแล้วเนาะห้าหกตัวแล้ว
อืมเออ
อืม
ข้อยเรียนมาแต่โดนละคนปู
ว่าคุณผู้ใหญ่
ปีนี้นี่บอกครั้งแรก
มามาทางนี้บ่
แม่นจ้ะ
ผมเคยมาทางนี้แค่แม่ใหญ่หลีนี่ล่ะครั้งแรกมีแต่หมวดแม่ใหญ่เหลียว
บ่อ๋อครั้งแรกที่มา
แต่ว่าทางอื่นข้อยไปบ่เซา
อืมอันนี้แหละมันเป็นตาหา อันนี้มันเป็นหวยคา สมัยโบราณโบราณ
เคยมาแต่เลี้ยงควายพุ่นล่ะ
อืม
แต่สมัยข้อยเป็นสาว
แล้วตอนนี้เขาไม่ได้กินหรอก
ดินมันเหนียวพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็บ่เลิกได้ล่ะถึงแล้วเนี่ย
หาอยู่หากินเนาะ ต้องมีความอดทนจักหน่อย
สู้ต่อไป
ฝีมือก็ต้องดี
แม่บ่ได้กินเด้
พอแล้ว
ได้แล้วบ่ฮะ
ได้แล้ว ตัวที่หกแล้ว
ไปคนอยู่ตัว
ตัวใหญ่อยู่ดีเนาะ
อืมพ่อคนอยู่นี่ตัวแม่นี่
อืม
ได้ แล้วเลย
จ้า
เอ้า มันติดมือข่อย
เดี๋ยวก่อนงาม
อืม
หายไปก็ปูดเลยเด้เออ
แม่นอยู่
นี่หูหนึ่ง
เอาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันอยู่เดียว เอา
ไป ผู้หญิงกับผู้หญิงกับ
อืม
คนที่อยู่ก็
อยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ย ทางกลเหนาเนาะ
เอา
เอาเนี่ยมันหาง่ายหากบแหละ อืม <laughs> ปูมันกลยาก
เดี๋ยวบางงานมีใช้ไปบ่ถึง
ว่ามันสิถึงแล้วบ่
พวกทีมหาอยู่หากินกับสุขภาพบ่ดีปานใดดอกพี่น้อง ตามประสาผู้เฒ่า อยู่บ้านก็บ่มีเวียก ต่างมาออกกำลังกายมาหาเล่น หากินข้าวปลาไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ พอได้ อยู่บ้านมันก็อยู่ซื่อๆเนาะ
อยู่หลายก็เซ็ง
อยู่หลายก็เซ็งกันเนาะมานั่นเห็นบ่
นั่นได้แล้วเด้
ตัวผู้กับตัวเมียจับเบิ่งกันนะ
ตัวแม่
โอ้ตัวเมียหกตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืมเก็บตัวนี้แหละ
จ้ะแต่ว่าก็ตัวบ่ใหญ่
บ่ มันบ่ใหญ่
ตัวพ่อกิน
ไปเขียนง่ายกันนะเฮาบาดนี้
เอาบ่หาต่อติ
บ่มี
บ่เบิดแล้วบ่
เฮ็ดแล้ว
อืม เบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง
ง่ายกันแล้ว
กันยาย
อ้าว
ยายเสลียวนั่งจุกแล้ว อืม
นั่งหากินหยังบาดนี้
นั่งซื่อๆ
ป้าปลากู
หาข้าวหนึ่งก็เศร้าเมื่อยพี่น้องตามประสา ต่างมาพักผ่อนมาเล่นมารับลมอากาศดีดีน้ำทงมึงเนี่ยพี่น้อง
บ่ได้เด้อเฮาค่ะเห็นงัว ทางงัวอะไรเฮาไปบ่ทันเด้
บรรยากาศ
โอ้ยยังแล้วลูกก็บ่ได้
พี่น้อง ตัวแรกแหกมัน ตัวแรกแหกมัน ก้นถึงพอดีนี่ เดี๋ยว ก็ว่ามันสิบได้จักตัวเนาะนี่พี่น้อง ตัวแรกแหกมันสำหรับมือนี้ นี่จ้ะ ตัวผู้ ตัวกับพ่อประมาณ
นี่กันยาเลยหน่อยสิ
แต่ว่าผู้นี้ได้แต่บอกหอยว่าซั่นผู้นั่งใกล้ๆกัน อันนี้ได้อัน กระปูตัวแรกแห้งมาพี่น้องปั๊บนะ เขาแต่ได้ตัวเดียว ไปหาต่อพี่น้อง นี่พี่น้องตัวที่สอง กระปู ตัวที่สอง ตัวแรกแห้งมานไปบางหันได้ อ่าตัวผู้บนตัวนี้เด้อพี่น้องมัน จะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้กัด โอ้ยตัวแม่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ป้าดเป็นตะมันเออ
แหล่เอ็มเอ็มเลยล่ะ ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง คันได้ตัวซ้ำนี่สิบตัวกับพ่อแล้วคุ้มค่าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะไปได้
ตัวที่สอง
ไอ้ทีมห้าเราจะเอาที่ห้ากับที่เนาะ
เนาะ เขาอัดเสียงออกหมดเลยนะ
โม่ที่สองพี่น้อง
เขากับปูหลายหลาย
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ตัวที่สามพี่น้อง ตัวที่สามจ้ะ ตัวผู้หรือตัวเมียดูสิ ตัวผู้ พี่น้อง ตื่นตื่นหนึ่งมันอยู่หิมหวยเนาะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่พี่น้อง
ปูสองตัว
กระโปรตัวที่สี่นะ ขึ้นมาขึ้นมา
เที่ยมันเป็นสมทะเลมันเป็นสม
นี่ นี่พี่น้อง อึ๊บ ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวได้สี่ตัวแล้วพี่น้อง วันนี้ได้กระปูสี่ตัวแล้วจ้ะ ปูนา หาอยู่หากินหากลกับปูนาพี่น้อง ตัวเมียจ้ะ มาได้จักพักหนึ่งแล้ว มากับทีมงานเก่านี่แหละพี่น้อง เป็นผลงาน ปูนาจ้ะ ย่าเหลียว ย่าเตียว อันนี้เป็น หอยคา หาอยู่ริม คลองน้ำนี่แหละพี่น้อง ลำน้ำห้วยขา นี่ค่ะ ห่อนกับเขาห่ม ห้อยหาพี่น้อง